วันนี้เราจะมาแนะนำแอป นี้นั่นเอง อ่า โอเคนะครับ นี่คือจะเป็นการใส่ shader นะครับทุกคนนั่นเองเย้ นี่นะครับ นี่ไง มีให้เลือกมากมายเลย อย่างแรกไหนก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ โอเค งั้นเราไปทดลองใช้กันเลย พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ สภาพที่ ไม่ค่อย ชัดหรือไม่สวยนั่นเอง จะกลายเป็นภาพ แบบ สามดี ที่สวยสุดๆ สีแบบแจ่มใส สดใส โอเค งั้นเราไปเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลย มาเลยครับ มา วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด นะครับ ซึ่งที่ผมได้แนะนำแอปไป ตอนแรกนั้นนะครับ อ่า นี่ฮะ คือภาพมันจะสวยมากเลย นี่ ทำไมสัน ทำไมพวกสัตว์มันจะเป็นแบบนี้ ช่างมันเถอะ สำหรับคนที่ทำแบบ ใส่อันนี้ไม่ได้นะครับ คือ ผมจะทำคลิปแยกแบบสอนว่าใส่ไงนะครับ แบบใส่แบบนั้นนะครับ ให้มันภาพเป็นสวยๆอะ ซึ่งอะไร ที่มันดีๆก็ดีจริง อ่า คือตอนแรกตอนไอ้คลิปที่แล้วผมก็ได้ไปลงเหมืองมาใช่ไหม แล้วผมก็มีของ พวกนี้ด้วยนะครับ อ่ะ คือผมยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลย อุ้ย เมื่อกี้มันมีตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ตรงนี้ จะขึ้นมาอยู่ คอยดูนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม แต่ผมเห็นนะ ช่างมันเถอะสงสัยมันเป็นบั๊กมั้ง ทำผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันทำบั๊กลาวาแบบอัตโนมัติไม่ได้ คือแบบมันทำลาวาอัตโนมัติไม่ได้อะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ทุกคนเกือบตาย ผมมีแอปเปิลทองนี้ด้วยนะ ซึ่งผมไปเล่นมานานมากกว่าจะหาเจอ นานมากเลยทุกคน ย้อนไปเมื่อสิบชั่วโมงก่อนนะนะทุกคน อ้าว What the fuck เดี๋ยวทุกคน กระจกผมหายไปไหนวะ เออ งงนะงง คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ เฮ้ย สวยนะ เพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกต คลิปนี้เราจะมา ทำอะไรดีนะ เราจะมาสร้างบ้านแยกแล้วกันนะครับทุกคน สร้างบ้านแยกกัน อ่าผมจะแยกเป็น เอ๊ะอีกที่นึงผมจะแยกเป็น เอ่อ ที่มันจะเป็นแบบอะไรวะทุกคน มันจะเป็นแบบอะไรนะ ที่ผมสร้างบ้านแยกดีไหมนะ มันเปลืองไม้ว่ะทุกคน เอ๊ะ หรือหรือจะสร้างอย่างอื่นดีอะ นั่นอะไรอะอ๋อ ไม่มีอะไรนี่นะ อืม วันนี้ผมจะมาสร้างของมากกว่า อ่า ช่วงนี้ชอบเล่นเกม Minecraft มากเลย What? มูสกามิสกามิกกี้เมาส์ สุดยอด นี่สินะ โอ้โห ตกใจหมด ผมเกลียดเอฟเฟกต์ มันน่ารำคาญมากกว่า ผมว่าจะไม่สร้างดีกว่า part เนี่ย ผมจะแยกมาเป็นพวกคลิปสร้างสรรค์ไว้อีก อีก เอ่ม อีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะแบบ คือผมจะไม่ทำแบบเดียวเลย เดี๋ยวมันจะงงไงล่ะครับ อ่า เราควรจะวางเสร็จ สว่างหน่อยฮะ อาบลาวาเลย อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของผม นี่ไงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผมจะสร้างไว้นินคน อุ๊ย เพิ่งสังเกตอะไรวงกลมนั้นอะ อ๋อน้องทุกคน นั่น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 เอ้ย เฮ้ย เราดูพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ หรือว่าพระอาทิตย์ตก งั้นวันนี้เราจะมา สร้างตรงชั้นด่านฟ้าของบ้านเรากันเลยดีกว่า คือวันนี้เราจะมาสร้างชั้นด่านฟ้าดีกว่านะครับทุกคน อ่า แต่เราก็ไล่ทุบไปกันแบบชิวๆเลย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นกับ เจ เจ Cast Game เลยนะครับ โอเคซึ่งผมก็มีไลน์ของ เจ เจ Cast Game อยู่ นั่นก็คืออีกช่องหนึ่ง นั่นเองนะครับคือจะอันนี้คือไม่ใช่ช่องของผมนะ คือช่องของคนรู้จักหรือเรียกว่าพี่ของผมนั่นเองนะครับ โอ้ขโมยตัวค้าไปจากบ้านตัวเอง สุดยอดเลย มา ส กี มาแล้วเราจะทำมันนี้ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเปลืองนะ ทำเป็นสแลบดีกว่า อันนี้ก็ดังจริงจังเลย โทรศัพท์ผมเนี่ยดังจริงๆ วางผิดวางผิดทุกคน โทษที อ้าวไม่นะ โอเค มันเกินมานิดนึงว่ะทุกคน อ่ะ ทำไมผมตกเนี่ยผมว่าย่อแล้วอ๋อผมไม่ได้ย่อทุกคน เพราะว่ามันเดินเร็วจัง ตลกแล้วตลกแล้ว ตลกแล้วทุกคนตลกแล้ว ผมว่ามันแย่ไปเปล่าทุกคน ผมหรือว่าผมจะมาทำเองแบบไม่ต้องถ่ายดีดีไป คือผมก็อยากถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าผมสร้างเอง แบบไม่ได้ใส่ของอะ ผมกลัวทุกคนไม่เชื่อเว้ย โหเริ่มพอมาแล้วกลัวทุกคนไม่เชื่อ ว่าผมทำเองจริงๆอยู่แค่ทุกคนดี เอ้ยไม่ใช่สิ แค่ทุกคนดูอ่ะผมก็มีความสุขแล้ว อืม มา โอเคนั้นแต่เป็นตอนที่ผมสร้างเสร็จเลยดีกว่านะทุกคน ผม ต้องใช้เกมโหมดหนึ่งในการสร้างจริงๆนะครับทุกคน ดูจากการที่เลือดผมหาหลอดเลือดผมหายในผมใช้เกมโหมดหนึ่งจริงๆเว้ยทุกคน แล้วผม เพื่อเขาก็คือหมดใช้เกมโหมดหนึ่งแล้วมันโกงใช่ไหมในการสร้างบ้านนะผมก็เลยต้องจำใจทิ้ง ของที่มัน อะ มันสมควรต้องใช้จริงๆอ่ะ อ่ะอ่ะทุกคนนะครับอ่ะถือว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง ผมทำให้ดูแล้วนะครับว่า คนเราจะสร้างอะไรอ่ะคือเราจะแบบ คือคนที่เขาสร้างไม่คือแบบเขาสร้างไม่เก่งจริงๆอ่ะ เขาต้องใช้เกมหนึ่งด้วยจริงๆคือแบบมันไม่มีใครที่มันจะแบบ มันจะสร้างเก่งขนาดนั้นเลยหรอ อะไรแบบนั้น ขอแค่อย่ามีดราม่าแล้วกันนะ ผมเกลียดดราม่า โอเคนะครับ สำหรับของ part สาม คือผมก็จะหมดเพียงเท่านี้แล้วผมขอเก็บเกี่ยวพืชผักก่อน อุ๊ย ดูดูดู ดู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  อืมไม่ผิด ตื้อตื้อตื้อ ผมใช้เพชรอัน ผมใช้เพชรอัน อืมปักไฟให้มันสว่าง อืมอืมอืมปักไฟให้มันสว่าง อืมอืมอืมปักไฟให้มันสว่างแต่ดำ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  ปักไฟให้มันสว่าง แต่ดำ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  อืมอืม ปักไฟให้มันสว่าง อืม มันเพลินดีนะครับทุกคนใช้มือทุบเนี่ย แต่ถ้าเกิดคลิปไหนมีใครมา ใน มาเล่นเกม Minecraft ผมนี่ไม่ต้องงงนะครับ แขกรับเชิญผมเอง อ่ะคลิปนี้มาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ